อ่า นี่ครับ นี่แท็บเล็ต อันนี้เป็นของ Samsung เอ เก้า พัท เอ ยี่สิบห้า Ultra บนคอม อ่า ลองดู มาเจอกันหน่อยสิ สามเครื่อง อันนี้กำลังเพิ่งติดตั้งเลย มาเจอที่ไหนเนาะ อ่า ลองกดเข้าไปดู เอามาเจอตรงตู้สุ่ม กาชา ไปเลยพี่น้อง ไปเลย อันนี้เสร็จละ ไปเลย อันนี้ก็ อันนี้กำลัง อันนี้เข้า อืม อ่า นี่เข้าแล้วเมื่อกี้ อันนี้เราเปิดเป็นโหมด โหมดระบบเด็กไว้นะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆ พี ซี แล้วก็ขยายเต็มจอไปเลย นี่นะครับ อันนี้เข้ามาในมาละ ไปดูซิ ไปเจอตรง ตู้สุ่มนี่ เห็นไหม นี่วิ่งมาแล้ว เอ้ย เลยไปไหนน้อง เลยไปไหน กลับมาก่อน นี่ เห็นไหม นี่ ใน เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับ นี่ วิ่ง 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 อ่า เห็นไหมครับ อ่า เรามาตรงแท็บเล็ต ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ ซิปเปอร์ นี่ก็เป็นชื่อ พี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน นี่ สามเครื่อง ขอให้เป็นเน็ตเส้นเดียวกันเล่นกันทั้งตึก ทั้งคอนโด ทั้งโรงแรม นี่ เน็ตเส้นเดียวเส้นเดียวกัน ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง จุด เอ็กซ์ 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 ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเล่นได้หมดครับ ขอให้เราเตอร์ปล่อย ไอ พี มาเป็นชุดนี้ ตัวหลักคือคอมที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องเป็น ไอ พี ชุดนี้ นี่เข้ามาแล้ว ดูซิจะเจอกันไหม สามจอ นี่ ไปเลย นี่ เห็นไหม มาแล้วสามตัว นี่ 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 สามจอ เปลี่ยนภาษาที่ setting นะครับ ปากกาละอ่ะ นี่ครับ ปรับ ต้องกดก่อนนะ โอเค นี่ เอาแบบที่สวยไปเลย ภาษาไทย ปุ๊บ มันจะเข้าใหม่ ไหน นี่ สามจอ สาม ระบบ มา อันนี้เล่นกันสนุกเลยครับ สวยเลยเห็นไหม นี่ภาษาไทยละเอาแบบสวยๆไปเลย อันนี้มันได้แค่นี้ แสดงว่าอยู่ที่ ความแรงของมือถือด้วย นี่ ถ้าเลือกอันนี้ภาพจะแตกเนาะ ต้องเลือกเป็น ความละเอียดเริ่มต้นดูสิอ่าต้องเลือกความละเอียดเริ่มต้นถึงจะ ถึงจะสวย นี่ ไหน อันนี้ความละเอียดอะไรวะ นี่ความละเอียดเริ่มต้น จัดเต็ม สามระบบสามแพลตฟอร์ม เล่นกันได้ นะครับชัดเจน จะอธิบายก่อนนะครับ จะได้กันปัญหามาทีหลัง นี่นะครับ ไอ พี ต้องอยู่ใน กลุ่มของนี่นะครับนี่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง แล้วก็จุดอะไรก็ได้ครับข้างหลังนี้ทุกเครื่อง ถ้าจะเล่นกันสูงสุดก็จะเล่นกันได้ประมาณสองร้อย ห้าสิบเครื่อง พอมันได้สองร้อยห้าสิบห้า ไอ พี ก็จะเฉลี่ยเป็นสองร้อยห้าสิบเครื่อง นี่ครับต้องเป็นกลุ่มนี้อันนี้คือเครื่องของเซิร์ฟเวอร์จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มนี้ ข้างหลังจะเป็น ไอ พี อะไรก็ได้ แต่ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ เครื่องอื่น ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เครื่องอื่นแค่ connect เข้ามา แต่สำคัญคือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ จะต้องเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่น แบบ คอมกับคอม หรือ จะเล่นผ่านมือถืออย่างนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมที่เจอปัญหามาแล้วเชื่อมต่อเซิร์ฟไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ ไอ พี ไม่เป็นอย่างนี้ครับ บางคนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดสองร้อยจุด สามร้อยจุดหนึ่งร้อย มันมันไปที่อยู่คนละที่ครับ มันเลยไม่เจอนะฮะ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นี่ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ต้องเป็นอยู่ในกลุ่มของ ไอ พี นี้แบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ ข้างหลังจะเป็นอะไรก็ได้ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ สามแพลตฟอร์มนะครับ โฟกัสโฟกัสดีๆอ่า เล่นได้ชัดเจนครับ มันแน่นอน